สวัสดีครับ ผมวัชระจันทราช BusinessPartner Unilever Life วันนี้ผมขอเป็นตัวแทน Unilever นะครับมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Big Project ของ Unilever Life นะครับ เราได้เปิดแผนกใหม่ชื่อ Unilever Life ซึ่งเราได้เก็บฐาน Big Data ของเรามานานเกินกว่า สิบ ปี จากฐานผู้บริโภคมากกว่า สองพัน ล้านคนนะครับจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ เราจึงได้เห็นแล้วว่า หลักเศรษฐกิจต่างๆ และทิศทางนะครับของโลกนะครับในปัจจุบันและอนาคตจะเป็นทิศทางไหนนะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงได้สร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมา เป็นการผสมผสานระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์ Merge and Match กันนะครับในการ build business ในการเคลื่อน business ให้เติบโตไปด้วยกันนะครับ ในส่วนของ Mass Product ครับ เราได้มีสินค้ามากกว่า สี่ร้อย ตราสินค้าที่มีช่องทางจำหน่ายเดิม เช่นในห้างสรรพสินค้านะครับ ในมินิมาร์ท ยี่ปั๊วซาปัวต่างๆ อันนี้เรามีช่องทางขายเดิมอยู่แล้ว แล้วเราจำหน่ายอย่างเงี้ยครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก ซึ่งเราไปขยับเขยื้อนอะไรเขาไม่ได้ตรงนั้นเพราะสัมปทานระยะยาวของเขาอยู่แล้ว ซึ่งเราเชื่ออยู่แล้วว่าสินค้าในหลาย ๆ รายการเป็นที่รู้จักของทุกๆท่าน และทุกๆท่านนะครับ หลาย ๆ ท่านก็ได้ใช้สินค้าเราในหลาย ๆ รายการแล้วเช่นกัน เช่น Dove Beat Lux Sunsilk Sunlight Charleston ไอศครีมวอลแอคเป็นต้นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ครับในการทำอีคอมเมิร์ซมีการเติบโตรวดเร็ว แล้วก็ NewNormal เนี่ยมารวดเร็วมาก เราจึงได้สร้างนะครับแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเปิดแผนก Unilever Life และเราได้มีสินค้า สี่ กลุ่มด้วยกัน ตอนนี้มีมากกว่า สองร้อย รายการแล้วใน สี่ กลุ่มนี้นะครับ ในกลุ่มแรกนะครับเป็นสินค้ากลุ่มสกินแคร์เราใช้ชื่อแบรนด์ว่า a v i o n กลุ่มที่สองนะครับสินค้าในช่องปาก ใช้ชื่อแบรนด์ว่า iFresh กลุ่มที่สามครับสินค้าเกี่ยวกับใช้ในบ้าน ใช้ชื่อแบรนด์ว่า River Home และกลุ่มที่สี่ครับเป็นน้องใหม่ ซึ่งเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์เทรนด์ณวันนี้และอนาคตอย่างมากเลยนะครับ คือสินค้าชื่อแบรนด์ Beyond เป็นกลุ่มดูแลสุขภาพระดับเซลล์เลยทีเดียว และเราเชิญชวนทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ตามทีนะครับมาร่วมจอยมาร่วมแพลตฟอร์มมาจับมือกับ Unilever นะครับเป็นผู้ประกอบการเติบโตในช่องทางนี้ด้วยกันนะครับผมผมอยากเชิญชวนท่านลองมาชมนะครับว่า Unilever Life ของเราคือใคร แล้วเราทำอะไรอยู่ เราสามารถ support ท่านได้อย่างไรบ้าง เชิญชมครับ
ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ต่างก็มาจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ในยุคที่คนยังไม่รู้จักคำว่าเชื้อโรค สบู่ก้อนนี้จากพี่น้องตระกูลลีเวอร์ เป็นจุดเปลี่ยนด้านสุขอนามัย ช่วยชีวิตคนไว้มากมายทั่วโลก ก่อกำเนิด Unilever องค์กรที่มองเห็นคุณภาพชีวิตของผู้คนมาก่อน แม้ช่วงสงครามที่ความสะอาดเป็นเรื่องยากที่จะเข้าถึง Unilever ได้ส่งรถอาบน้ำไปช่วยเหลือผู้คนมากมาย คุณค่าที่ค่อยๆสร้างมูลค่า ต่อยอดสินค้าให้ครอบคลุมทุกครัวเรือน และถึงเวลาที่การเติบโตทางธุรกิจจะกระจายสู่วงกว้าง เป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ Unilever Life ธุรกิจที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้คนให้ดีขึ้น เปลี่ยนแนวคิดการดูแลสุขภาพและความงามด้วยสินค้านวัตกรรมที่คิดค้นวิจัยตั้งแต่ระดับเซลล์เพื่อผลลัพธ์ที่เหนือกว่าทั้งภายในและภายนอก นี่คือธุรกิจที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเติบโตไปกับเรา
ลดภาระรายจ่าย เพิ่มสภาพคล่อง มีเงินออม
เปลี่ยนวัยเกษียณให้สนุก มีสุขภาพแข็งแรง
เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ที่เราชอบเป็นอนาคตที่พึ่งพาได้
เปลี่ยนการใช้ชีวิตให้เป็นธุรกิจ แชร์สิ่งดีๆให้กันและกันผ่านโซเชียลมีเดียได้ทุกที่ทุกเวลา แพลตฟอร์มที่พร้อม support ในทุกมิติของการทำธุรกิจ ธุรกิจเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพด้วยแผนสนับสนุนรายได้ เปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นผู้นำเพื่อคุณคนเดิมที่เก่งขึ้นสวยขึ้นสุขภาพดีและประสบความสำเร็จ เป็นสังคมที่พร้อมดูแลและสนับสนุนกันและกัน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Unilever Life เปลี่ยนเพื่อทั้งชีวิต
ครับ และนั่นคือ Unilever Life ของเรา ซึ่งเราพร้อมเป็น supporter นะครับในการ support ท่านในทุกๆ รูปแบบ โดยมุ่งเน้นในเรื่องของ Online Business Model นะครับแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เรามี Bit Tool ในการสร้าง Infrastructure นะครับมา support ให้กับคู่ค้าของเราในทุกๆ มิติ เพื่อส่งเสริมในการทำ Business นะครับให้อย่างง่ายและเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับผม นี่คือหนึ่งตัวอย่างครับ ในเรื่องของคอนเทนต์ Content Marketing คือสิ่งที่สำคัญมาก และ Unilever ของเราก็มีชำนาญ มีความชำนาญเชี่ยวชาญในเรื่องของนี้มาก ๆ ในสื่อโฆษณา เราได้มีคลังคอนเทนต์ครับ เป็นพันๆคอนเทนต์ ซึ่งมา support ให้คู่ค้าของเราได้นำไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ซึ่งเป็นบทความเกี่ยวกับด้านสุขภาพ องค์ความรู้โซเชียลมีเดียแม้กระทั่งอินฟลูเอนเซอร์บล็อกเกอร์รีวิวสินค้า แม้กระทั่งคอนเทนต์ตัวสินค้าเองก็ตามที ทั้งคอนเทนต์ในเป็นวิดีโอคอนเทนต์ก็ตามที เรามี support ให้กับคู่ค้าเราได้นำไปใช้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญเรามีอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำในแต่ละประเทศ เป็นการทำรีวิวหรือประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคนะครับได้เห็นถึงโปรเจกต์นี้เห็นถึงสินค้านี้ได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นด้วย และใน tool นี้นะครับเป็นหนึ่ง tool จาก สิบสอง tool รูปแบบของ mobile site เลยนะฮะท่านสามารถได้ใช้มือถือเนี่ยในการทำงานได้เลย คืออะไร tool นี้ชื่อ Unet Social Hub คืออะไรครับ คือท่านเพียงมีโซเชียลที่ท่านมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Instagram นะครับ Facebook นะครับ Pinterest นะครับ หรือแม้กระทั่ง Twitter ต่างๆ ที่ท่านมีอะไรก็ได้นะฮะ ท่านมา plug in กับ Hub ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใน Hub นี้เราจะมีระบบการจัดการคือจะมี เอ ไอ ครับ ในการยิงคอนเทนต์ให้ท่านอย่าง auto สุดยอดไหมฮะ ท่านมีคอนเทนต์และท่านสามารถมีการยิง auto รวมทั้งในการ manage และจัดการทุกๆโซเชียลของท่านจะอยู่ภายในหน้าเดียว ท่านไม่จำเป็นต้องเปิดปิดเปิดปิดโซเชียลต่างๆ มีการจัดการสื่อตรงของลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและว่องไว รวมกระทั่งในเรื่องของ library ศูนย์รวมคอนเทนต์ต่างๆ เหล่านี้ท่านถ้าต้องการมีคอนเทนต์ซึ่งเป็นกิมมิคของท่านเองแบบตัวตนของท่าน ท่านสามารถมาตกแต่งต่อเติมในคอนเทนต์ต่างๆ เนี้ยแล้วส่งต่อเป็นแบบไลฟ์สไตล์ของท่านเองก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ และอีกทั้งในเรื่องของการ training การรับรู้เรียนรู้ต่างๆ เหล่านี้ Unilever Life ของเราเนี่ยมีสตูดิโอในการเรียนรู้ support ให้ท่านแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Product System Tool ต่างๆ นะครับ ท่านสามารถเข้าเรียนรู้ได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นครับ Business Platform ของเราท่านเป็นคู่ค้าที่มาจอยกับ Unilever Life ของเรา ท่านสามารถทำช่องทางไหนก็ได้ ไม่ว่าเป็น Digital Marketing E-commerce Social หรือว่า Franchising ในบุคคลหรือว่าหน้าร้านก็ตามทีนะครับ แล้วใช้ tool ต่างๆของเรา เครื่องมือแล้วก็สินค้านะครับ นวัตกรรมของเราเนี่ยไปทำจำหน่ายในช่องทางต่างๆ ได้ ในรูปแบบของผู้ประกอบการร่วมกับเราเลยครับผม ดังนั้นแล้วเมื่อท่านเห็นแล้วว่า tool ดี ระบบดี Infrastructure ต่างๆ เหมาะสมนะครับ สินค้าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ โอกาสใหญ่ก็ใช่ แต่หากสินค้าและบริการไม่ดีจริงเนี่ย ผู้บริโภคอาจจะบริโภคไป สาม เดือน หก เดือน แล้วก็ไม่บริโภคต่อ โดยเฉพาะในส่วนนี้ NewNormal ครับ E-commerce เป็นส่วนที่สำคัญ ดังนั้น Unilever ของเราจึงมุ่งเน้นนะครับ และใส่ใจกับเรื่องนี้มาก ๆ อีกหนึ่งเรื่องเช่นกัน สินค้ากลุ่มนี้จะต้องเป็นสินค้าที่ผู้บริโภคใช้แล้วเกิดความประทับใจ ใช้แล้วบอกต่อ เกิดการซื้อซ้ำ ใช้แล้วหมดไป จึงจะเกิดความยั่งยืนที่แท้จริงนะครับผม ฉะนั้นนะครับ กลุ่มนี้อีกหนึ่งกลุ่มซึ่งเราให้ความสำคัญมากๆ ณ ปัจจุบันนี้ท่านจะเห็นแล้วแล้วนะฮะ โควิด สิบเก้า เป็นตัว drive ในกลุ่มนี้อย่างมากมายเลยทีเดียว และอนาคตจะมีนะครับ คนทั่วโลกจะมาใส่ใจและสนใจในเรื่องนี้มาก Healthy Aging ครับ ซึ่งท่านสังเกตไหมครับ การตลาดนะครับสุขภาพนะครับ เมื่อปลายปีที่ผ่านมา ตัวเลขสูงถึง สี่จุดสอง ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์จากทั่วโลกนะครับ เป็นก้อนที่ใหญ่มาก และมีอัตราการเติบโตต่อเนื่องด้วยนะครับ Unilever เราใส่ใจในเรื่องนี้มานานนะครับ เรามีศูนย์วิจัยเรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่ง และเราโฟกัสกับเรื่องนี้ ทุ่มจนเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้นะครับ เราลองมาดูกันครับว่าศูนย์วิจัยแล้วของเราเนี่ยแล้วก็ฝ่ายบริหารของเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
Unilever has major uh, world-class laboratories all around the world, from East Asia through Europe and North America. In particular, we've got two uh, very significant sized uh, research centers in the United States and in the U K, where we have several hundred P H Ds working on all the fields around aging. Um, you can group the different theories of aging into various buckets, and all of those buckets of, uh, of research, whether it's about cellular processes, whether it's about telomere extension, uh, whether it's about N A D metabolism, or all the other different ways in which cells can age and their processes can run down, get studied in a laboratory setting, uh, as well as also, um, in clinicals. And we use a lot of research, uh, facilities in university partners as well.
ครับผม เป็นไงครับ ในศูนย์วิจัยของเราเราได้ใส่ใจตรงนี้มากๆนะครับ เราทุ่มทุนกว่าพันล้านยูโรต่อปีนะครับในงานวิจัย แล้วเรามีศาสตราจารย์ด็อกเตอร์มากกว่า หกพัน ชีวิตนะครับในการร่วมงานวิจัยต่างๆนะครับจนเราจดสิทธิบัตรได้มากกว่า สามร้อยห้าสิบ สิทธิบัตรต่อปีทีเดียวนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของ Business Platform ครับในส่วนของ E-commerce จะมี สิบ step function สำคัญมากๆในการทำ Business ในส่วนของ E-commerce ครับ ตัวแรกเลยครับ จะเป็นในเรื่องของการบริหารนะครับโซเชียลนะครับต่างๆ ซึ่งท่านสามารถใช้โซเชียลที่ท่านชอบหรือท่านมีอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเช่น Facebook เขามีฐาน Big Data ของเขามากกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านคนทั่วโลก ท่านสามารถ manage ตรงนี้จัดการของท่านได้เอง ในส่วนของสินค้า Unilever เรานะครับได้วิจัยและพัฒนาสินค้าที่มีความปลอดภัยและคุณภาพสูงนะครับมา support ในช่องทางนี้ให้กับทุกๆท่าน ในเรื่องของ Content Marketing Unilever เองก็มีในเรื่องของนะครับคลังคอนเทนต์เป็นพันๆคอนเทนต์ในหลากหลายรูปแบบมา support รวมแม้กระทั่งตัวท่านเอง ถ้าท่านมีความมี create ในการสร้างคอนเทนต์หรือว่าตกแต่งคอนเทนต์เพื่อเป็นเฉพาะส่วนบุคคลของท่าน เพื่อให้เกิดการรับรู้ออกไป ท่านก็สามารถทำได้ร่วมกันเช่นกันครับ ส่วนที่สี่ครับ ส่วนนี้เป็นหัวใจที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือว่าความน่าเชื่อถือและความเป็นมืออาชีพ คือเว็บไซต์ เว็บไซต์ที่ดีเนี่ย โดยเฉพาะต่างประเทศเขาจะเชื่อถือในเรื่องเว็บไซต์อย่างมากๆเลยนะครับ แต่ Unilever เองได้ลงทุนตรงนี้เป็นหลักร้อยล้าน สร้างเว็บไซต์ให้สำหรับ คู่ค้าทุกๆท่านมีเว็บไซต์ส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งมีช่องทางสินค้าต่างๆอยู่ในเว็บไซต์ support ให้ท่านอยู่แล้วด้วย สุดยอดไหมฮะ ส่วนที่ห้าครับ การทำการตลาดบนโซเชียลมีเดียท่านสามารถทำการตลาดในไลฟ์สไตล์หรือท่านมาเรียนรู้จากช่องทางต่างๆได้ การยิง ad จาก Facebook หรือว่า Google นะครับ ท่านสามารถทำได้เช่นกันครับผม ส่วนที่หก เจ็ด และ แปด นะครับ สาม ส่วนนี้ในอีคอมเมิร์ซเราเรียกว่า Dropship อันนี้เราคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับในการทำตลาดเช่นกัน River นะครับได้ support ส่วนนี้ให้กับทุกๆท่าน ส่วนแรกในการในเรื่องของ FinTech ในการชำระเงินจ่ายเงินระบบ ซี โอ ดี ต่างๆ ในแต่ละประเทศเนี่ยไม่ง่ายเลย แต่เรา support ในทุกๆประเทศที่เราเปิดแพลตฟอร์มให้นะครับ ระบบบรรจุภัณฑ์และจัดส่ง ท่านไม่ต้องมาบรรจุและจัดส่ง เรามีระบบตัวนี้จัดส่งให้ท่านทุกที่ทุกจังหวัดทุกประเทศที่เปิดแพลตฟอร์มนะครับ ระบบรถสต็อกสินค้าต่างๆ เรามีที่สต็อกสินค้า เรามีอยู่แล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ อันนี้เป็นส่วนที่เรา แข็งแกร่งมากๆ ส่วนที่ เก้า เลยครับ เป็นส่วนที่อาจจะดูว่าเป็นส่วนหลังอาจดูเล็กน้อย แต่มีความสำคัญสูงเช่นกันครับ คืองานบริการหลังการขายครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีความสนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมต้องการในรู้สัดส่วนการการทานการบริโภคการใช้งานอะไรต่างๆเนี้ย เรามี call center ครับ Unilever เพื่อ support ให้กับทุกท่านในทุกๆประเทศเลยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเพียงท่านมาจอยเป็นคู่ค้ากับเราท่านสามารถทำ business ในทุกประเทศในทุกจังหวัดใน ทุกๆช่องทางที่ท่านต้องการใน ecosystem ที่เราได้จัดสร้างได้แล้วนะครับ ท่านทำได้เลยทีเดียว และที่ว้าวคือตอนนี้ครับทำได้แล้วสี่ประเทศทั่วโลก โดยเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ที่ประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกที่จะมีการโปรโมทในสื่อสาธารณะแบบวงกว้างนะครับ แล้วก็เดือนกันยาเนี่ยฮะจะมี tool นะครับประมาณ ห้าถึงหก tool ใน อีคอมเมิร์ซเนี่ยให้เรามาใช้งาน หลังจากนั้นแล้วระบบต่างๆจะถูกเคลื่อนไปที่มาเลเซีย สิงคโปร์และฟิลิปปินส์แต่ตอนนี้สินค้าได้มีสต็อกต่างๆในประเทศเหล่านี้ ท่านสามารถทำการตลาดใน สี่ ประเทศนี้แล้วเช่นกันครับผม ดังนั้นเมื่อท่านเห็นแล้วว่าท่านมาเป็นคู่ค้ากับเรา ระบบต่างๆดีนะครับ สินค้าดีนะครับ ecosystem มีนะครับ การโอกาสเติบโตต่างประเทศสูงมาก เพราะเปิดประเทศไทยประเทศแรก และยังไม่เปิดตัวแบบสาธารณะเป็นทางการเลยนะฮะ ตอนนี้เป็นโอกาสที่สูงมาก แล้วท่านจะได้อะไรเมื่อท่านมาทำแล้ว สิ่งแรกเลยครับ Shop and Share Bonus ท่านจะได้ สิ่งที่ สอง Unlimited Cash Bonus นะครับ ส่วนที่ สาม Travel Reward คืออะไรบ้างครับ ส่วนแรกครับ Shop and Share Bonus เพียงท่านทำกระจายประชาสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องของตัว Product ต่างๆนะการรับรู้ต่างๆออกไปนะครับในสื่อโซเชียลนะครับ หรือว่าในออฟไลน์เลยแล้วก็แล้วแต่ เพียงเกิดการซื้อสินค้า หนึ่ง ชิ้นเกิดขึ้น ท่านได้รับทันทีครับค่าการตลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ และขยายเติบโตไปเรื่อยๆตาม volume ท่านได้สูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แม้กระทั่งท่านซื้อสินค้ามาบริโภคเอง ท่านก็ได้ส่วนนี้คืนด้วยเช่นกันนะครับผมสุดยอดเลยนะฮะเปลี่ยนจากรายจ่ายเป็นรายได้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ อีกทางนะครับ Entrepreneur นะครับโบนัสตัวนี้คืออะไรครับ กรณีถ้าท่านทำโอเคแล้วดีแล้ว ท่านต้องการสร้างกลุ่ม Marketing นะครับ สร้างกลุ่มการตลาด ขยายเติบโตไปไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยนะครับ ฟังก์ชันนะครับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆ หรือในสื่อโซเชียล หรือต่างประเทศก็ตามทีนะครับ หรือแม้กระทั่งในรูปแบบของ franchising ท่านสามารถเป็น master franchise ก็ได้นะครับ ในรูปแบบนี้ท่านสามารถได้ volume รวมทั้งหมดนะครับในทุกๆเลเวล ถึง หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ลึกไปถึง เก้า เลเวลเลยนะครับ ท่านทำตรงนี้ได้ทันทีนะฮะ และส่วนที่ สาม ครับ Life Max Reward ก็คือในส่วนที่ว่าเราจะมีในเรื่องของอาการจัดทริปนะครับ support ให้กับคู่ค้าของเราได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันแบบ วี ไอ พี นะครับ ปีนี้เราก็จัดที่ไอซ์แลนด์นะครับกับบาร์เซโลนานะฮะสองที่นะครับ ดังนั้นแล้วเมื่อทุกสิ่งอย่างท่านเห็นแล้วว่าโอ้สมบูรณ์ครบหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นโอกาส infrastructure นะครับระบบ system นะครับแล้วก็สินค้าดีแล้ว การลงทุนต่ำมากๆ แทบจะไม่มีการลงทุนใด ๆ เกิดขึ้นเลยนะฮะดังนั้นแล้วท่านอยากจะ regis ต้องทำยังไง ท่านสามารถขอลิงก์ในการ regis นี้เป็นการ regis ออนไลน์จากผู้ที่ส่งมอบคลิปนี้ให้ท่าน ท่านขอเขาแล้วเขาจะส่งลิงก์ให้ท่านไปสมัครแบบออนไลน์ได้เลย regis ได้เลยครับ เป็นคู่ค้าอย่างเป็นทางการกับ Unilever Life ของเรา หลังจากนั้นแล้วเมื่อท่าน regis แล้ว ท่านก็พิสูจน์สินค้าเลยครับว่าสินค้าเราดีจริงอย่างไร เพื่อท่านสามารถบอกต่อได้นะครับ ประชาสัมพันธ์ได้ตามที่ท่านต้องการ และท่านพร้อมกับเรียนรู้ในทุกๆฟังก์ชันที่ท่านต้องการแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งในส่วนของที่ Unilever จัดการแล้วก็partner ที่มาจอยแล้วก็จัดเซตตรงนี้ให้นะครับ เช่น Step Academy นะครับในการจัดเซตในการเรียนรู้ต่างๆนะครับ และท่านก็แชร์นะครับไวรัลไปเลยครับ ให้เกิดการประชาสัมพันธ์นะครับถึงผู้บริโภคมากเท่าไหร่ unlimit ตามที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ ในทุกๆวิกฤตที่คนมองหาโอกาสอยู่เนี่ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญ และตอนนี้ครับ Unilever Life แผนกใหม่ที่เป็น Big Project Startup ของ Unilever พร้อมจับมือกับทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปหรือนิติบุคคล มาร่วมเติบโตกับธุรกิจนี้ ในการลงทุนที่ต่ำมาก ๆ จนแทบจะไม่พูดได้เลยว่าแทบจะไม่ได้ถึงการลงทุน โดยใช้โซเชียลมีเดียในการสร้างงานสร้างการเติบโต และก็มีความยั่งยืนไปด้วยกันนะครับ ก้าวสู่การเป็น NewNormal ครับ แล้วเป็น DigitalNomad ด้วยกันนะครับ ผมเชิญชวนครับทุกๆท่านนะครับ มาร่วมจอยเป็นโปรเจกต์นี้กับ Unilever Life เติบโตไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ผมวันนี้วัชระนะครับ มีความภูมิใจแล้วก็ยินดีมาก ๆ ที่มาได้ให้ข้อมูลกับทุกท่านนะครับ ในการที่จะสร้างนะครับ จี ดี พี ในประเทศไทยเติบโตไปขยายออกไปนะครับ ตามที่บริษัทได้เปิดแพลตฟอร์มนี้ไปให้กว้างไกลด้วยกัน เชิญชวนครับผม วันนี้ผมก็กล่าวสวัสดีครับ